สวัสดีครับผม บอกหมายเลยครับ จากงานเร็ว สองคนครับมาสองคน นั่งสายสายเบิ้ง เบิ้ง เบิ้งเรือครับเบิ้งเรือ นี่ครับหมายเด็ดครับผม เดี๋ยวถ่าลงเรือไป เบิ้งต่อนะครับ โอ้เสียวอ่ะ ถึงไปดอกหนึ่งเลยเด้ <laughs> อืม เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กัดเลยครับผม
<laughs> ก็เอียงยังที่แถวสุ เลียดหน้าดีๆให้กินเนาะ
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเรือเนาะบ่มีสมอนะสู ไป เบิ่งกับดึกกับเบิ่งได้ที่เนาะใส่อย่างเดียวแล้ว
เอ้ย
ใส่หูคนแล้วมัน
ออกไก่เถอะ
กัดต่อหน้าก็กัดป่าหามัน
นำมาเลย
ยอมเวลากูเผลอ ไปพากูเข้าไม้ไปตัวถีบตัวแดดเรือ
ให้แตกเบิด
เรียบร้อยปุ๊บ ดอกนี้ โอ้ย
โอ้ หันหนีของผมซัวครับว่า
อยู่บ่นี่ ฮะ
โอ้ยอย่างวะผมมันเขียนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุนมาพอดีเด้
อยู่บ่นี่ ฮะ น่าจะรุดว่ะ
โอ้ นี่อย่างวะ ให้เดี๋ยวนี้เฮ็ดเสีย
น่าจะรุดว่ะไอ้ว่ะ ไม่เบิ่งสาหร่ายครับผม มันก็หนาโพด นี่แหละ เวลาตึกป่าบอกแล้วเรือมันต้องสืบเรือไปสุง
อีหยังวะ
หลุดบ่เอา บ่ต้องมองดอกเกาหลี อยู่บ่บุญ จับกันดู บ่อยู่ไอ้บ่ อ้ายใส่ละปลาเปิดก็ได้โอ้ยอยู่เสยว่ะ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มผ่านไปเบื้องปากเลยละ ซ้ำนี้ยังไปแล้วเดี๋ยวนี้ วางเลยวางเลยคันวางเลยนำเลยตกเลย
โอ้ตัวนั้นกินนะ ปัดเลยปัดเลย
ได้เลยครับหนึ่งแต้มครับผม
ตัวนี้ด้วยนะ
เติบหนึ่ง เอ้ย
หยิบไปเดี๋ยว เนี่ยออกจากปากมันเนี่ย
อืม กินทุกหมองปลาอยู่นี่นะ
บอกเลยเนี่ยออกจากปากมัน มันใส่แล้ว เดี๋ยวพริกแล้ว
หูหูระวังหู บ่ได้ย่านหยังดอกย่านหูอย่างเดียวตอนนี้ ข้างนอกก็กัดดีแบบนี้ทางนี้ เออเอา ไปทางไหนตกทางไหนเอาทางไหน
เดี๋ยวนะคุณ
หึ
เดี๋ยว
จะไปเอาไม้เก่าติ เอาใส่
เหลี่ยมตาวะ
เสียวว่ะ
เหลี่ยมตาแล้ว ไปเรียกเอาไป
เฮ้ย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 
เรียกเอาให้หัวเรียกเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เรียกเอา
มันเอาแถวมันเอาแถว กัดดีครับแล้วมัน บอกมันไม่ <laughs> ตัวหน้าตัวตากูเลยตัวหน้าตัวตากูเลย บอกไงได้นี่เบิ่มฮะตัวจริง
นี่
ตัวหน้าตัวตากูอย่าเบียดกันละสู ย่านกูเนี่ยจังน้อย อืม
ก่อนเรียกเขาถึง
เกี่ยวเบียดขึ้นแล้วนี่ เจ้าเบ็ดขึ้นแล้วนะ
กระดังมันได้เลย
อืม
ถ้าเกาหลีกระดังทางนี้ละ
โอ้ตัวตัวใหญ่จริงๆมันก็สวบจังซี่ล่ะ
นี่เหรอ
ผ่านหน้าผ่านตาจังซี่ล่ะ แล้วก็สิง่ายๆง่ายๆล่ะสองคน เอ้ยใส่ตัวหน้าจังซี่เอ้ยอยู่นั่นล่ะ
อยากเลย
บ่ย้านซำนี้บ่ย้านบ่ย้านคนนะ ขนาดเราพายเรือมาเมื่อกี้นี่ ยังขึ้นกัดตามหลังเสยเนาะ แต่ว่าเซ็งเรือบ่มีสมอนี่ มีใส่โกกหูกัน ตกใจปัญหา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกกันเดี๋ยวเรียกกัน เดี๋ยวเรียกกัน นี่เอาพุ่มนี่เอาพุ่มนี่ เรียกเขาแน่นอนนะสามระบบ
พอพอพอ
ก็ไม่ ของแท้ทั้งนั้นเลยเด้อ เอาเรียกกินเอาสู เรียกกินเอาสองตัวนี่แหละก็ไปกับไปละ
กัดคู่เห็นไหม
แต่ว่ามันขึ้นหลายอยู่ดีเลยเนาะ
นี่กัดกินน้ำไหม
อืม สวยฟู กัดก็จะกัดจังหวะนี้นะสูจังหวะแต่กูจะเอาเบ็ดขึ้นฟัง นี่จังหวะตั้งใจเบิ่งใส่เข้าไปเลย
ว่าอยู่มันบ่ขึ้นก็ไปปานใด
เป็นไง
เบอร์สองไป
เห็นไหม
ว่าอยู่มันคือบ่ส่งบ่ไหลออกไปปานใด
เฮ้ย กัดดีขนาดนั้นเนาะ ม่วนแล้วกูไม่อยากกลับบ้านแล้วประเด็นอะ
ว่าอยู่มันคือบ่ไหลว่ะ
เป๊ปซี่มากก็ยังหอบกลับแล้วเนาะมีเนาะ
เออ
นี่ของแต่เฮ้ย โอ้โหตัวนี้ไหม ปากกำลังกินดิดิ คน กดโทษกับโทษที
เออ
อยู่ไหนไอ้
ตกปลาอยู่ อยู่ไกลๆสองคนได้ตัวหนึ่งละ
มาเด้อ
น่าเดี๋ยวสองทุ่มนี่แหละมั้ง คืออหยัง
อืมกัดอีกแล้ว
ฮะ
อืมไม่เฮ้ย
นี่น้ำฟันอีก
เฮ้ย ส่งกัดดีเลย
อืม เป็นอีเขียน
กัดดีขนาดวะ ไม่เรียบร้อยไหมนั่นเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับอยู่แล้วครับอยู่อยู่ตัวนี้บอกเลยว่าอยู่
เรียบร้อยครับ
เออ
เบิ่มได้ปลาเบิ่มได้ปลาโอ้ยโอ้ยโดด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  โดดครับโดดครับโดดครับ
บอกเลยว่าอยู่
โดดครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ กัดดีครับผม
กัดยังดี ตัวงามๆนั่นแหละมันหนักเด้ป่าอยู่เคียนนะตัวน้อยแต่มันหนักเด้
หนักกี่
มันหนักก็ป่าอยู่คลอง
เครื่องงอยเอียง
ไม้โฟมเหรอไกล
ไทยบ่ตีลังกาติ
ตีลังกาอยู่เส
ตีเลยได้
อย่าได้โทรศัพท์คุณเดี๋ยวตกน้ำตัว
โอ้คือสิได้งอยโฟมจังได๋
นั่นเด้
ไม่ได้
พากันเฮ็ดไปทั่วแท้
<laughs>
มันโทษ ปลากัดดี มันมีหลายตกปลากัน
กัดดีหรือยังวะวันนั้นวันนั้นได้สิบอกแป๊บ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  แต่ติดสุกตัวเนี่ยกลับมาเบิดแล้วนะฟ้าแล้วนะอยู่ดีนะ สองแต้มแล้วครับผม แต่ว่ากัดนี่บ่นับครับกัด <laughs> กัดเป็นสิบ <laughs> ดินลงไปว่ามีผล
ไม่ได้มัดดักไว้ท่าน
เรียบร้อย มันกัดดีดีเลยมันเป็นนะเหล่นนะ แผลใดแผลนั้นนะอยู่นี่นะ เฮ้ย เสียวอ่ะ เสียวอ่ะ พี่ก็นั่งตรงๆนะสัว ใส่โกกหูกันเลย
ตรงนี้ก็เสือ น้ำโล่งๆเข้าไหนมันคือ
จังไดก็อยู่ยังวะ
ว่าไง
บ่รุดยากกันนะเพราะว่าเรือมันแล่นหาปลาอยู่แล้ว <laughs> บ่มีจังว่าปลาขี่ออกนะ
แต่เขาก็เจอน้ำเราเสือบ่ได้น้ำ